สวัสดีครับ พบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับ วันนี้จะมาอัปเดต อาการนะฮะหลัง ฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกานะครับ วันนี้คือผมได้ไปฉีดเข็มแรกมาแล้วนะครับ ไปฉีดเวลา 9:18 นาทีนะฮะ 9:18 นาทีแล้วก็ขับรถกลับมาบ้านนะฮะแล้วก็ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ นะฮะอาการหลัง จากฉีดมาแล้ว1ชั่วโมงนะฮะก็ประมาณ1นาทีกว่าๆลองไปชมคลิปก่อนหน้านะครับว่ามีอาการเป็นยังไงนะครับตอนนี้ที่ผมมาอัดคลิปตอนนี้ผ่านไปแล้ว5ชั่วโมงครับ5ชั่วโมงตอนนี้ประมาณบ่าย3นะครับหรือ15นาฬิกานะครับผ่านมาแล้ว5ชั่วโมงกว่า อาการที่มันเกิดขึ้น นะฮะหลังฉีดนะฮะ ตอนนี้ มี2อย่างครับที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายที่เรารู้สึกได้ นะฮะหนึ่งคือหิวน้ำครับรู้สึกว่าเราจะหิวน้ำกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา นะครับวันนี้เนี่ยตั้งแต่เช้ามาจนถึงบ่าย3เนี่ยกินไป3ลิตรกว่าแล้วนะฮะ มันกระหายน้ำคอแห้งอยู่ตลอดเวลาอันนี้คืออาการแรกอาการที่2ครับหิวข้าวครับหิวข้าวอยากกินนู่นอยากกินนี่อยากกินข้าวอยากกิน อะไรไม่รู้ฮะหิวครับ อาการหิวมากนะฮะคิดว่า น่าจะน้ำหนักเพิ่มแน่นอนนะครับอันนี้คืออาการที่ เกิดขึ้นกับร่างกายผมนะฮะคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะครับคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่สอบถามเพื่อนๆที่ไปฉีดด้วยกันเนี่ยอาการ2อย่างเนี่ย คล้ายกันนะครับ1คือหิวน้ำ2คือหิวข้าวนะครับบางคนกินข้าว2จาน3จาน ซึ่ง มันก็มากกว่าปกติที่เรากินอยู่แล้วฮะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ส่วน ด้านอื่นๆตอนนี้ร่างกายถือว่าปกตินะครับเจ็บไหมก็ยังไม่มีอาการปวดไม่มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวณปัจจุบันนะครับอัปเดตให้ทุกคนได้ชมครับ อัปเดตให้ทุกคนได้รู้ครับแล้วเดี๋ยวอีก5ชั่วโมงผมจะมาอัปเดต อาการให้ทุกคนได้ชมอีกนะครับเป็น EP 3นะฮะ EP นี้ก็เป็น EP 2นะครับฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ